toyota alphard นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับเป็นหัวมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ หัวบอลเมาส์ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเจ็ดพินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าบาทนะครับ มีตาเกลียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอนนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุน ติดเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ นะครับสำหรับการรับชม ครับ